เหตุการณ์น่าเป็นห่วง เครื่องบินขนส่งสินค้าตกทะเลฮ่องกงมีผู้เสียชีวิตสองราย แต่ทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น และมีอะไรที่เราควรเรียนรู้จากมัน เมื่อเช้ามืดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมประชาชนทั่วโลกตกใจกับข่าวเครื่องบินขนส่งสินค้าของสายการบิน ACT ที่บินมาจากนครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ลื่นไถลออกนอกรันเวย์และตกลงทะเลใกล้เขื่อนกันคลื่นของสนามบินนานาชาติฮ่องกงสื่อท้องถิ่นรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตสองรายซึ่งอยู่ในรถที่ใกล้กับรันเวย์คาดว่ารถคันดังกล่าวจะถูกเครื่องบินชนขณะเกิดเหตุและมีรายงานว่ารถคันดังกล่าวเป็นของเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของสนามบิน แต่ที่น่าสนใจคือเครื่องบินที่เกิดเหตุนี้เป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ซึ่งเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่ที่ใช้สำหรับขนส่งสินค้าและ ACT เป็นสายการบินสัญชาติตุรกีที่ให้บริการเครื่องบินขนส่งสินค้าเพิ่มเติมแก่สายการบินรายใหญ่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลต่อการขนส่งสินค้าและการบินในระดับนานาชาติอย่างไร และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปการที่เครื่องบินขนาดใหญ่เช่นนี้จะลื่นไถลออกนอกรันเวย์และตกลงทะเลย่อมเกิดคำถามว่าระบบความปลอดภัยและการบำรุงรักษาของสนามบินมีปัญหาอะไรบ้างหรือว่ามีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อเหตุการณ์นี้ คำถามสำคัญที่เราควรถามตัวเองคือการเกิดเหตุการณ์นี้จะส่งผลต่อความมั่นใจของนักเดินทางและผู้ประกอบการในการใช้บริการการบินอย่างไรและสนามบินฮ่องกงจะมีมาตรการอะไรเพื่อป้องกันเหตุการณ์คล้ายๆในอนาคต เราขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในส่วนของความคิดเห็นคุณคิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากสาเหตุอะไรและมีมาตรการอะไรที่ควรนำมาใช้เพื่อป้องกันเหตุการณ์คล้ายๆในอนาคต